เสียวว่ะเสียว นี่ก็เสียวมากเลยนะ ไปถ่ายมามีคนมาถีบดิฉันถลายลงไปแบบไม่ทันตั้งตัว ลืมถามตัวเองว่าพร้อมไหมคะ
ถาม
ไม่ใช่คนคนนี้เป็นลูกจ้าง
สวัสดีค่ะ เป็นคนงานค่ะ เมื่อกี้ด้วย
คนนี้ค่ะ เออเจ้าของสวนน้ำวาหวานตัวจริงนะคะ
วันนี้คุณลุงนะครับ มีนัดกับเพื่อนๆของคุณลุงนะครับ มาเล่นบอร์ดไม่ใช่เล่นสวนน้ำทางนู้นนะ เพื่อนลุงก็ไม่ต้องห่วงครับ ก็มีแต่ป้านะครับ <laughs> เนี่ยฮะทุกอย่างทำได้ครับสมัยนี้นะฮะ <laughs>
เดี๋ยวตามไปสนุกกับกีตาร์ข้างบนนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปสไลเดอร์พร้อมๆกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนะคะ วันนี้กีตาร์อยู่ที่สวนน้ำวาหวานอำเภอปราสาทจังหวัดอะไรรู้ไหมเอ่ย สุรินทร์นี่เองนะคะ หลายๆคนอาจจะสงสัย อุ๊ยตายแล้ว ที่จังหวัดสุรินทร์เนี่ยเขามีสวนน้ำให้มาทำกิจกรรมกับครอบครัวด้วยเหรอ ที่นี่เลยค่ะ เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อไม่ถึงเดือนนี่เองนะคะ แล้วกีตาร์เองก็เป็นคนสุรินทร์ด้วยนะคะ ก็เลยได้มีโอกาสมาถ่ายรูปสวยๆกับชุดว่ายน้ำแบบนี้นะคะ ที่สวนน้ำวาหวานถ่ายดีๆนะคะตากล้อง
Okay.
ถ่ายให้ดูผอมหุ่นดีด้วยนะคะ นี่คือพูดไปยืนเขม่าไปนะคะ เอาเป็นว่าไม่ให้เสียเวลาค่ะ เดี๋ยวเรามาร่วมกิจกรรมกันดีกว่า เดี๋ยวให้ชมรอบๆกันก่อนนะคะ นี่บริเวณที่กีตาร์ยืนอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นประมาณสักชั้นสามนะคะ ก็จะมีเครื่องเล่นเป็นสไลเดอร์สีฟ้า สีเขียว เขียวเหลืองนะคะ ก็เหมาะกับความชอบของแต่ละคนนะคะ หลายๆคนอาจจะชอบสูงกว่านี้ เรายังมีข้างบนค่ะ ชั้นสี่ แต่ถ้าเป็นชั้นสี่ขออนุญาตใช้ stand-in นะคะ เพราะว่ากีตาร์กลัวความสูงมากเลยนะคะ เอาละเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาร่วมสนุกกันดีกว่านะคะ รอบนี้กีตาร์อยากจะเลือกเป็นม้ายูนิคอร์นแน่นะคะ เปล่าค่ะ เลือกม้ายูนิคอร์น test ให้มันลงไปก่อนนะคะ อ่า กลัวมากเลยค่ะคุณผู้ชม อยู่แค่ชั้นสามนะคะ ก็สูงขนาดนี้นะคะ ใครที่กลัวความสูงแนะนำว่าแค่ชั้นนี้ก็พอ แต่ถ้าใครบอกว่ากลัวจริง ๆนะคะ แล้วก็มีโซนด้านนู้นค่ะ เป็นอารมณ์แบบสไตล์ baby นะคะ แต่ว่าตอนนี้เขายังไม่ได้เปิดเปิดน้ำเนาะ ถ้าเปิดเนี่ยมันจะมีน้ำพุไหลลงมานะคะ ก็ไปเล่นแล้วก็มีสไลเดอร์แบบเด็กๆสองสามขวบได้ ใครที่เอ่อชอบกิจกรรมทางน้ำนะคะ
เบา
แล้วก็มีโอกาสมาภาคอีสานทางใต้ก็คือจังหวัดสุรินทร์นะคะ ที่อำเภอปราสาทนะคะ ก็เพิ่งเปิดตัวเลยนะคะ ก็มาลองเล่นกันได้ สนนราคานี่ถ้าบอกไปแล้วอย่าตกใจนะคะ ผู้ใหญ่หนึ่งร้อยบาท อุ้ยตายแล้วร้อยเดียวได้เสียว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 ขนาดนี้เลยเหรอคะเนี่ย โอ้นะคะ เด็กเท่าไหร่คะแปดสิบเสียวน้อยกว่านิดนึงเองนะคะ เอาล่ะตอนนี้นะคะ พร้อมไหมคะ น่ากลัวมากเลย ไม่ใช่สนุกมากเลยใครที่ชื่นชอบความหวาดเสียวนะคะ ก็แล้วก็เป็นกิจกรรมทางน้ำที่โหดพันฮานะคะ ก็แวะมาได้เลยที่สวนน้ำวาหวานแห่งนี้นะคะ
ไม่ไม่น่ากลัวเลยใช่ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้เอาเอา ผู้สูงวัยมานะครับเหมือนเหมือนกลุ่มที่ผมพามานี้นะครับก็ยังไงก็ทางสระเนี่ยก็จะมีห้องปฐมพยาบาลนะครับมี staff lifeguard คอยดูแลอยู่อันนี้ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับผมสบายใจได้นะครับผมสีชมพูเลยนะ
อันนี้มันอันใหญ่
โอเค
อ่าลูกเพจอยากเห็นลูกเพจอยากเห็น
ว่ะ
โอเคได้ได้
โชว์หน่อยโชว์หน่อยเอ อเออ lifeguard กับพยาบาลพร้อมไหมป้าจะลงแล้ว
มันมาก
มันมาก
สนุก
นี่ครับเป็นไงครับนี่ขนาดป้าอายุเยอะแล้วนะครับยังบอกว่าสนุกคนอื่นก็ต้องเล่นได้ครับเชื่อผมนะครับป้ายังเล่นได้เลยป้าเอาอีกไหมป้าเอาอีกไหม
อีกเหรอ
หอบละพอก่อนพอก่อนวันหลังยังมาใหม่
รับพี่
เขาว่าสวนน้ำที่นี่เล่นได้ทุกเพศทุกวัย
ออกตัวแรงเหลือเกิน
เด็กก็ได้ แก่ก็ดี
เออ
วันนี้ป้าๆมาปล่อยแก่ค่ะ
ป้าป้าสดสด
เห็นไหมที่เห็นอยู่ในกระเช้าสดทุกคน
อ่ะ นี่คือความสนุกสนานนะครับผมสวนน้ำวาหวานนะครับก็วันนี้ก็ลุงพาป้าๆมาก็เลอะเทอะมากๆเลยทำตัวเหมือนเด็กมากโอ้โหดู ก็อย่าลืมไปเที่ยวกันนะครับ
อยากสนุกแบบนี้ก็ต้องมานะคะ
ใช่สนุกแบบนี้ต้องมานะครับอยากเจอป้าคนไหน เม้นมาได้ เม้นมาได้นะฮะป้าโสดทุกคน
ป้าที่ไหนสวยขนาดนี้
<laughs> นะครับ อย่าลืมนะครับ สวนน้ำวาหวานนะครับ ที่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับ ผมอย่าลืมแวะมากันให้ได้นะครับ ผมเปิดทุกวัน มีหลายคนในเพจนะครับ ก็ถามมาว่ามีอาหารไหม เนี่ย อย่างนี้เลย มีเยอะกว่านี้ด้วยนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมแวะมาชิมกัน อืม มาเล่นกันเถอะนะ มาเล่นกันเถอะ พาลูกหลานมาตอนนี้ก่อนที่จะอากาศหนาวกว่านี้นะครับ เพราะตอนนี้ก็เริ่มเย็นละนะครับ